สวัสดีครับมาหมายที่ห้าครับปัดโทหมายที่ห้านี่ขออนุญาตตีแบบทางเฮือนี่เลยเป็นหยังครับนี่เออเอา นี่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 เอาเอาเอาขออนุญาตตีทางเฮือนี่เลยครับ อืม ปัดโท ดังจุบบันนึงตัวนะ เออมันคือสิอยู่ไก่ครับตัวนะอยู่ไก่ ท่านผู้ชม ตีไปโบเทิงมันครับ อืม มา หมายสุดท้ายของมื้อนี้ อ่า มันอยากซุ่มอยู่ในท่าเรือนี่ได้ท่านผู้ชมไหม หมายที่ห้าสุดท้าย เฮ้ยโอ้โห มีปลาช่อนน้อยไล่กินเหยื่อครับท่านผู้ชม เอออยู่อ่ะเพื่อนบ่ไหวได้เนาะเออ เพิ่นสิทนบ่ไหวได้ เพิ่นสิทนบ่ไหวได้ปลาคอล็อกน้อย ไล่มากินเหยื่อ โอเคครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้ก็คือสิพ่อแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ ป้าทอ มาจนหมายที่ห้าเนี่ยก็ยังบ่มีฮอตปลามีอยู่ตัวนึงครับบุบบุบวาบตัวน้อยเอ้า สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตาม ช่องวิถีไทยบ้านท่าแฮ่ หรือว่า เพจ ปานคนอ้วนครับอ่าเบิ่งนู้นนี่ตะเวนตะวันก็ค่ำมืดลงแล้วครับ อืมสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องที่ติดตามปานคนอ้วน อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงครับ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปไปท่านผู้ชม ปาโทมันมืดแล้วได้นี่ เออให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้า ครับอ่า ป้าบรรยากาศมันก็คือบ่งว่าผู้พี่น้องเอ้ย คือแท้ อืม สิบ่ให้คือแนวใด เอา สำหรับพี่น้องป้องปายที่ติดตามปานคนอ้วน ป้าโทกกอันอันนี้ครับสิได้ขออนุญาตเอามาปลูกได้นี่ จะกกหนึ่งเด้อเอามันไผเป็นเจ้าของปลูกไว้ก็ดี ครับครับป้าโท แต่ปานเห็นต้นไม้บ่ได้ครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันหยัง ระวังงูได้ระวังงูได้ ขออนุญาตเอามือปลูกหน่อยเด้อ เพราะมันเป็นกกเดียวอันนี้ อ๋อเอามือช้ำครับฮักเอามือช้ำนี่นี่นี่ ฮักเอามือช้ำเอาเออเขาว่าช้ำเอามันสิได้อยู่บ่ล่ะ เออเอาเอามือช้ำครับ บางคนก็ว่าเอาก้าเอาง่ามันเมื่อปลูกเอา อืม ปะโถเหนียวแท้ครับ อือหือ เบิ่งโน่นนี่ เหนียวขนาด โอ้โธ่ มันบ่ได้แม่นสิได้เธอง่ายๆได้เด้อเอามือปลูกก็ดีเอ้า เบิ่งนู้นแค่นี้แหละครับเอามือช้ำเอามือช้ำเนาะ เอาสำหรับมาตึกป่าข้อมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ ขอบคุณมากสวัสดีครับ